ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะอาจารย์ชื่อกนรัตน์ค่ะจากระยองค่ะอาจารย์
จะถามอาจารย์อะไรว่าถามได้เลย
ค่ะ คือมีปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็คือทั้งความรักธุรกิจสุขภาพมันมันมันรวนไปหมดเลยอะค่ะอาจารย์
มาเยอะเลย
เอ่อ
มาเยอะเลยความรักธุรกิจสุขภาพเลย บ้านหลังนี้อยู่กี่ปีแล้วครับ
สี่ปีค่ะอาจารย์
สี่ปีหน้าบ้านหันทิศอะไร
ตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
อ่าทิศดี
เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะอาจารย์หน้าบ้านเนี่ยเป็นประตูประตูอยู่ฝั่งมังกรค่ะเป็นเป็นประตูสองบาน
อ่า อืม
แล้วก็ผลักออกค่ะ
ผลักออกอ่าเสียแล้วเรื่องทรัพย์
อ๋อ
ประตูผลักออกเรื่องทรัพย์เสียแล้ว นะเพราะว่าประตูที่ถูกต้องมันต้องเป็นบานผลักเข้า
ค่ะ
ทิศดี ก็เหมือนกับตอนนี้น้ำตกตกอยู่หน้าบ้านมีบ่อน้ำหน้าบ้าน
ค่ะ
แต่คุณบอกว่าคุณไม่ตักอ่ะ ไม่ตักแล้วคุณจะได้ไหมน้ำตัวนี้ ก็ไม่ได้ เพราะคุณผลักออกไปแล้ว
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
เพราะคุณผลักออกไปแล้วไง
อืม
มีปัญหาเรื่องความรักเหรอ
ความรักก็ก็เลิกลา
เพิ่งเลิกหรือว่ามาอยู่มาอยู่บ้านนี้แล้วเลิก
เลิก นานแล้วค่ะ มาอยู่นี่ได้สักประมาณเอ่อสามเดือนก็เลิกค่ะ
แต่ถ้าหันหน้าเข้าบ้านเดินเข้าบ้านแล้วฝั่งซ้ายมือมีประตูไหม
มันจะมีทางเดินแล้วก็จะเป็นซ้ายมือเป็นเอ่อห้องน้ำขวามือเป็นห้องนอน
อือหือ
แล้วก็จะมีประตูอยู่ตรงระหว่างห้องน้ำกับห้องนอนประตูที่จะออกหลังบ้านนะคะ
ออกไปข้างนอกได้ ถ้าคุณยืนอยู่ในบ้านหันหน้าเข้าไปหลังบ้านประตูตรงเนี้ยอยู่ฝั่งซ้ายมือถูกไหม
ถูกค่ะ
อันนี้พูดตรงๆนะ อันนี้คือประตูชู้สาวของผู้ชาย
โอ
นะ
้
เป็นประตูชู้สาวของผู้ชายทำให้ผู้ชายต้องมีบ้านเล็กบ้านน้อย ตอบคำถามอาจารย์ก่อนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะประตูบานนี้มีผลไหม
ค่ะ มีผลค่ะอาจารย์
มีผลคืออะไร
ก็เลิกเลยค่ะ
เลิกเพราะอะไร
ก็เนี่ยค่ะมือที่สามเนี่ยค่ะ
โอ้โหแสดงว่าเขามีสามมือแสดงว่าไม่ใช่คนธรรมดาเนาะ เพราะคนปกติมีสองมือ
<laughs>
คนคนนี้มีสามมือแสดงว่าเขาพิเศษไงเขามีสามมือ
ค่ะขอโทษ ใช่ใช่ใช่เขาเขามีพลังวิเศษ
มีพลังพิเศษ บ้านหลังเนี้ยตอนนี้คุณยังอยู่ถูกไหมในบ้านหลังนี้
ยังอยู่ค่ะอาจารย์กำลังอยากจะย้ายอยู่ค่ะ
อ่าแต่สามีคุณไม่อยู่แล้ว แต่สามีคุณไม่อยู่แล้ว แสดงว่าบ้านหลังนี้ต้องมีปัญหาสำหรับผู้ชาย อาจารย์ถึงจี้ไปว่าคุณต้องมีประตูอยู่ฝั่งซ้ายมือแน่นอน แล้วมีจริงไหม
ใช่ค่ะมีจริงค่ะอาจารย์
เออ นี่แหละนี่แหละ
ตามที่อาจารย์พูดเลยค่ะ
อ่า ใช่เนี่ย ถูกต้องนะครับ ประตูข้างหลังเนี่ยมีธรณีไหม
ประตูข้างหลังก็ไม่มีธรณีแต่ว่ามันจะมีระดับพื้นลดลงไปค่ะ
รถไม่เป็นไร ธรณีมันคือประตูหลังมันต้องมีก่อน
ค่ะ
กลายเป็นว่าอ่ะสรุปให้ฟังเลย ตอนนี้มันเหมือนกันอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาของคุณก็คือ เงินทองอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เข้า
ค่ะ
คือมันไม่เข้าเลย
อืม
ไม่ใช่ว่ามันไม่เข้า คือมันไม่เข้าเลย
ใช่มันไม่ใช่ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าอะไร ทิศทางหน้าบ้านคุณถูกต้อง ลมธรรมชาติ คือคุณมีเพื่อนฝูง คอยที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว แต่คุณไม่เปิดรับ คำว่าไม่เปิดรับก็คือ คือคุณไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะว่าคิดว่าถ้าเอาเงินเข้ามาก็ไม่มีปัญญาที่จะไปคืนเขาอีก แต่คุณมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว ตอนนี้คือประตูบ้านคุณน่ะมันผลักออก มันเหมือนกับว่าตอนนี้
ค่ะ
ภายในร่างกายคุณพร้อมที่จะย่อยอาหารและตับไตไส้พุงกระเพาะลำไส้พร้อมจะย่อยอาหารเพราะมันถูกต้อง
ค่ะ
แต่ปากคุณโดนเย็บไว้อยู่ กินไม่ได้
ถูกค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
พอคุณกินไม่ได้แล้วอ่ะ ข้างในต่อให้มันถูกยังไงก็ตาม มันก็ไม่มีอาหารลงไปให้คุณกินหรอก ถูกไหมเพราะปากคุณยังไม่ได้เปิดเลย
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วพอคุณหลุด
เป็นอย่างนั้นค่ะ
พอมันหลุดก็ไม่ได้นิดเดียว กินเข้าไม่ได้หน่อยนึงกลับกลายเป็นว่าเข้ามาน้อยออกก็เยอะเพราะว่าหลังบ้านไม่มีธรณีอีกเข้าหนึ่งร้อยออกสองร้อยเลย
ถูกค่ะ
ตอนเนี้ยวิธีแก้เลย
ค่ะ
แรกๆเลยหลักๆเลยแล้วแก้ให้คุณแล้วคุณใช้ได้ผลเลยคือตอนนี้คืออันดับแรกเลย
ค่ะอาจารย์
คุณไปเปลี่ยนประตูซะถ้าเปลี่ยนประตูเป็นบานผลักเข้าไม่ได้เปลี่ยนบานสไลด์ก็ยังดีเพราะทิศหน้าบ้านมันช่วยคุณอยู่แล้วตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
ทิศหน้าบ้านมันช่วยอยู่แล้วนะไปเอาประตูบานผลักออกเปลี่ยนซะ ใส่ธรณีหน้าบ้านด้วยแล้วก็ไปใส่ธรณีหลังบ้านด้วยตอนเนี้ยเงินมันจะถูกเก็บเข้ามาอยู่ในห้องน้ำคุณให้ได้แล้ว
ค่ะ
แล้วประตูหลังบ้านไอ้ตรงประตูชู้สาวตัวนั้นอ่ะไปใส่ธรณีซะหยุดการใช้เงินก่อน
ค่ะค่ะ
ทุกวันนี้เข้าก็น้อยออกก็เยอะ
ใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม ไปหยุดก่อนนะ
เป็นอย่างที่
เดี๋ยวอาจารย์สั่งหยุดก่อนหยุดท่อน้ำเลี้ยงก่อนโอเคไหม
โอเคค่ะ
พอแก้แล้วดีขึ้นยังไงโทรมาคุยกับอาจารย์ได้นะอาจารย์รอรับสายอยู่
ได้ ขอบพระคุณมากค่ะถ้ามีโอกาสจะเรียนเชิญอาจารย์มาค่ะ
อืมไปแก้ก่อนไม่ต้องรีบเชิญอาจารย์หรอกไปดูใน YouTube อาจารย์ก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ได้ค่ะได้ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ